โปรดใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะครับทุกคน นี่สวิตเรามาเล่าประสบการณ์การเจอผีกันไหม อยู่หน้าแคมป์ไฟแบบนี้มันได้บรรยากาศนะ
ก็ได้แต่นายเริ่มก่อนนะเพราะฉันไม่มี
อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นลุงเลยแฮะ ช่างมันเถอะ เฮ้อง่วงแล้วแฮะ นอนสักงีบดีกว่า อ่าหิวน้ำจังเลย เอ้ย ระวังน้ำไว้หัวเตียงนี่หว่า ไม่เห็นมีเลย
แก้วน้ำนี้ของเจ้าหรือเปล่า
ไม่นะนั่นมันแก้วเงิน
แล้วแก้วนั้นล่ะ
นั่นมันแก้วสิบล้านไม่ใช่ของผม
งั้นก็คงเป็นแก้วธรรมดาธรรมดานี่แล้วสินะ
อ้อใช่นั่นแหละของผม
โอ้โหเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์เลยนี่งั้นก็เอาไปให้หมดเลย
สดชื่นมากเลยขอบคุณ นอนต่อดีกว่า โอ้ เช้าอันแสนสดใส เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อคืนเหมือน เหมือนมีปีศาจมาคุยกับเราเลย แต่เราอาจจะฝันไปก็ได้นี่เนาะ อ๋อ นี่ไง น้ำยังเต็มแก้วอยู่เลย แสดงว่าเราฝันไปจริงๆ และทำไมไอ้ขวดน้ำแพงๆนี่มันถึงอยู่วะเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ
เอาเป็นว่าเอาไปเล่าให้ฟังให้เด็กแถวบ้านเถอะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
เอ้า ก็แค่เล่าให้ฟังสนุกสนุกเฉยๆ
มีใครต้องการอะไรตอนกลางคืนอีกไหม